ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสัคครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปปติอิชิตังปจิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัสสันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายโกภเวฟิวาทานาสีลิสนิจังวุฒปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังเอากราบลงกราบลง
สาธุสาธุนะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุขตังวรังอจิติปะโก อภิโลโกมหาปัญโย ตาเลโตปิตปัจจยังนิพพานังปรมังสุขังพุทธบูชา ธัมมบูชาสังฆบูชาอุเท ปริตวานะเมตังสเมตาวาทันตา อวิกิตาจิตาวิตังบานันตุ สัพเพกาเมจักรูเปติปาตเตจันตาเอมาเน อิเประเตจะปาเมตุวนาคเม หาโตมิเก โอมายตุเทวะสรัตยเมยาปะกันอัปปนามา ติตันตวะและทินน้ำสมุทรอยู่สุดแดนแสนโกฏ ขอบจักรวาลให้เสด็จมารับสมรักษาพ่อแม่พี่น้องของเรา อายุดีมีแห้งเป็นหน้าตั้งสามสามหน้าที่ละร้อยกว่าปัญหาด้วยบ้านนาย ที่ได้ลาพ่อลาแม่ ลาพี่ลาน้อง เป็นเอิญหน้าใจทดแทนบุญคุณพ่อแม่บิดา ให้อุปชาเอานำก็ขอให้ ก็ว่าเป็นหยังแต่ขอให้เอาตั้งใจ เออคุ้มมาแล้วก็คนเป็นคน ก็จะสิอะไร คุ้มมาแล้วยาสิได้บ่เป็น ให้อยู่ดีได้สามปี สู้สู้คนปากแปะปากสิตัวจา ที่ที่เมื่อนี้เป็นมือจันวันนี้เป็นวันใจ บ่เป็นวันสุใจบาท บ่แม่ วันโลกาวินาศเกิดขึ้นเป็นวันปราศจากกุมารจังสี ข้าจะคิดไปตามจากไว้ นานี้ข้าจะคิดไปดีที่ก็บ่ไหว ข้าจะคิดไปทางไปใต้ไปวอด
คิดไปตั้งไปเหนือไปว่าไปใจของ
ล่าง
คิดไปตั้งไปเจตตั้งแปดติดสา
นามานีอานามาเน
จิต
จิตขันดอกไม้เกิดเป็นแก่น
ดวงจันทร์จิตขันพระควรเกิดเป็น ดวงจันทร์ จิตไปสู่เก้าหาแต่กันมามาสู้จิตเจ้าของศัตรูกีหูปัจแจว ความที่แล้วให้ผู้ใหญ่ไปก็พาเดิน สี
สีสีปะสีสี ใจมังคละสังคีสบดียโย ขอหัวใจอันตรายในที่ไอ้ช่วง หายความไงสุขีเพราะเจดี ดีได้ บริษัทที่ไกลคุณจะไปคงแก่เอจากกุมารจะมาดานขับทีขอให้เทศนี้สังกติหายขอให้ผู้เป็นยาเป็นอันตรายจากจากทิ้ง ทุกให้เยี่ยมตน ใจกังวลเดือดร้อนสาพระพรนายยาอัจฉริยมณี
เดี๋ยวเราคล่อง ไปบอกว่าคล่องมาก
อีก อีก อีกทีนึง
สี สี สีสีใจ เอา เอ่อ นมพิเศษอาทิเอกใจสีสวัสดีจงมีแก่ผู้ขาทั้งหลายสัมลาเทวานาพุทธเทพบุตรเทพปัจจุอินพบยมราชจัตุราจังที่ทุกที่พร้อมจักรวาลกับสภูมิสถานเจ้าที่สืบพร้อมกันมา ยินดี ว่าเสียงใจ ละหน้าสีพิเศษวันนี้ประเทศเก่าสู่ราศีเป็นวันดีสุขนานอินทบาทอมใจนางตั้งนาว่างนาคู่ของกันอยู่สนอนนาทีจรจันทลือ สำคัญถือมาใจผู้ปาไทย เป็นโชคสุขโลวันนี้วันดีอมุตตโตปฏิติโยกรอุตมังกลาเป็นจุกลานตมาอาจารย์กุศลาน มานำดานผู้หวานผู้คนเอินจะมาวันแม่ จ้าวันนี้เป็นวัน วันนี้เป็นวันลาพระลำเลิศประเสริฐมงคลคูณแปดนี้แต่งแล้วพระควรแก้วยกย่อมามีตั้งข่าวปญาจินามาตนักปาทอมมวนมาตั้งตามพ่อแม่เต่าแก่และวงศาพี่น้องพร้อมกันมาสลอนตนาไหลลำเทมาตั้งยิ่งใจและเจ้าเบาใจเดียวยินดีเพื่ออยากจะได้ไปสีเจ้านาบัดนี้เจ้าจะไปพัดพาของเกหาลาบิดามารดา หนีไปบวชสร้างปนวดในศาสนาเจ้าก็คิดเห็นสังกลาเป็นทุกขังเป็นอนิจจังอนัตตาบ่ไม่เที่ยงผู้มีเที่ยงไปมาเป็นอนิจจาบ่แล้วแล้วบ่เลยว่านุ่งแก่และซาลาผู้บังเกิดโลกาและปายาตบริการจักวลานาเจ้าก็คิดถึงคุณบิดา มารดาผู้ได้เลี้ยงมาเป็นดันยาเรื่องลำบากทุกคำวันคืนแต่อยู่ในอยู่ทอนต้องแม่ลำบากแต่เอิงนานเยลาจานนักลงทองแม่เจ้ากินของเผ็ดแซ่บอ่อนแม่ก็คอยเปลี่ยนบทเจ้าก็อยู่ในกำหนดครบสิบเดือนบ่ละวันตรวจทศมาแล้วเจ้าก็คาลาแก้วออกจากท้องแม่มารดามงต้องมา ดีเดือแก้วลูกแก้วแม่เป็นชายทำใจให้สมชื่นยอดยืนเจ้าออกมา แล้วคนหาใหม่ได้แล้วจึงตัดใจแง่แล้วจึงแพ้ใจมือบางคนไหลบาดมือความมาทุกหอ แม่เจ้าย่อใจในอกยกเจ้าใจในเป้า แม่เจ้าเอาก็ก่อนวันละสองสามบาทแม่เจ้าอาบน้ำใหม่ วันละสองสามทีแม่เจ้าไหลกัดสีและลูกไรแม่เจ้าใจใจบ่มีค่ากันว่าถึงปีใหม่มาฮอดแล้วฟ้าแปดห้องเสียงดังแม่เจ้ากูใจอูกูเจ้าสู้จิตลมแม่ยังส้มลูกแก้วเลี้ยงใหญ่แล้วก็ย่างไปมาตามภาษาหน่อยอ่อนสาตอนหาเลี้ยงใหญ่เป็นคนคำกังวลคำแขนหนักลงแน่นในใจคำอะไรบ่แล้วคิดเจ้าแก้วอยากไปบวชในศาสนาเจ้าก็คิดถึงคุณบิดามารดาเป็นอันยิ่งเจ้าก็ยิ่งอุตส่าห์เข้ามาบวชสร้างปนวดเป็นสาวมาเนรเจ้าก็เรียนสิบกบฏทอดทำได้แล้ว เลยแล้วอายุเจ้าเลยยิบปีคนสักแม่หูพ่อแม่จึงจัดหาบอกศรัทธาถึงญาติพี่น้องทั้งตัวของ มิตรสหายบางกองสัตว์ตาหลายไหลจาดเป็นของอาจผู้นอนบางกองในใจจีวรและปาปาดบางกองในบาทตั้งใจด้วยใจใจสุขนาดบางกองในบาทและปาจะบงบางกองในถุงและน้ำเต้าไม่ตันตานาบาทวิตาต้องเข็มดินสอบริการบริโภคบางกองในตัวด้วยและพันที่เด็กจะดีอันคนกับตั้งบิดาและเมืองมาดูแลไว้บริการเป็นของท่านอันละยิ่งเพื่ออยากเป็นหาไปจะยิ่งยอมใจขออย่าได้ตวงเราไม่อยู่ในโลกขอให้พ้นจากโศกโลกาให้เกิดตาจิตาลำเลิศเมืองเกี่ยวเกิดนิพพานเป็นสถานอันลือเดชขอให้พ้นจากทุกขเบ อยู่สวัสดี จากตาธรรมาบทที่ธรรมทั้งเจ็ดประการคืออายุวันนาสุขะพละอรุณยตนาปฏิภาณตัวโนอธิปไตยตัวเจ็ดจงเผด็จเข้ามายังขันธสันดานแห่งเราตามตัวเตาห้อยเศร้าพระบัญชาขอกระเจิญ สีสีสุมังคลสุขสวัสดีบัดนี้ขอให้จักเชิญเอาควรตนที่เจ้าขอให้จักเชิญเอาควรนางเต่าเข้ามาห้องอัศในเมื่อนี้ ขวัญเจ้าไปอยู่น้ำน้ำปลาก็มาช้าเมื่อนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปอยู่หน้าตั้งเต่าก็มาช้าเมื่อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปอยู่น้ำทานที่สวนก็มาเสลอเมื่อนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปส้มเชิญสาวอ่อนหน่อยก็มาช้าเมื่อนี้วันนี้ ว่ามาเด้อควันเอ้
มาเด้อขวัญเอ้ย
ย
มาเด้อขวัญเอ้ยขวัญไปเล่นน้ำอยู่ไสก็มาจ้า
ขวัญเจ้าย่าไหลไปส้มจะนี่ไปแก้วขันเกี่ยวแก้วอยู่ผู้หาขวัญเจ้าย่าไหลไปส้มด้วยคำเตือนขวัญเจ้าย่าไหลไปเตือนโอ้เอ๋ขวัญเจ้าย่าได้เดิน ที่นี่ดอกเอ ขวัญเจ้าย่าได้เดินประเทศเที่ยวตั้งไกล ขวัญเจ้าย่าไหลลงไหลส้มคงให้และปลาไหล ขวัญเจ้าย่าไหลไปเห็นน้ำมูเรียงร้อง ยาไหลไปส้มน้ำมูเรียงเตา มูโรเตาและเสือสิงไว้กระทิ้งและจาง ยาไหลเขาเตือนความตำมูผู้หาตำหวังตาสายใหญ่ ชื่นใจใจ มาเด้อ ดูตะการน้ำจะปู ปะปุงบัวต้องเกษาหอมหอมเอา หอยจับเชิญดาวควรนาเก่าเข้ามาหุ้มปัจจในเมื่อนี้ให้มาอยู่ในใจทุกเมื่อ มาอยู่ในเนื้อทุกยาม อย่ามีความกังวลและละนอนอย่าได้คิดกังวลทีละไทยให้มาเรียนพระวินัยอาจจะไปยังออดมุ่งแก่กลอดโสดาให้เจ้าได้เทศนาสอนจังให้เจ้าได้นั่งวิจารณ์มีอายุมันยืนนาน อันจัตตโรธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลังขอให้เจ้ามีอายุยืนได้ให้กว่าพระปัจจามีเดชะให้มาสนภาพผู้มูโอ้ยไป อย่าได้มีผู้จะให้มาเกียรติอย่าได้มีผู้เกียรติใน และหึงสาให้เจ้ามีใจ ผู้น่ายิ่งกว่าเก่าให้เจ้าในการตั้งรถประกอบลือชาในศาสนาของพระพุทธเจ้าให้เจ้ามีเดชะเหมือนลำแสงสุริยาอาทิตย์ประจิตเตโชวโรติราชเป็นนำอินทาธิราชเจ้าผู้มิตรเป็นยิ่งโดยอ่อนน้อมทุกท่านเจ้าสาธุการมาไหวท่านสมชื่น ยกยืนในของดีถวายองค์ทุลีตังต่อ ดีตอนนอนสมบ้านตะวันและกายสุดเหนือ เนื้อแห่งแก้วเงินคำแน่ บูชาแลสุกับเจ้าตาตาเท่าที่ว่างให้เจ้ามีหวังพ้องจิตจาง รู้ละอามสามประการเรียนกรรมฐานให้เจ้าเรียนจีวนให้เจ้าเรียนกดวนทุกอันแปดหมื่นสี่พันตั้งอากันให้เจ้าหูยายหัวจิตกูทรงปัญญา มีสมภาพอย่างประกอบใจอ่อนน้อมในธรรมเจ้ายาที่นำทั้งโลกขอให้พ้นจากโศกโศกา ให้เจ้ามีความสุขอย่าเดือดร้อนทุกข์กับเศร้าบ่ขาดค่า ใส่ยสูภวังใส่ยมังคลาใส่ยมหามงคล สุขสมบูรณ์จงมีแก่ นาคทั้งสามก็กาเทินสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัพพโสติปะวันตุโน สาธุ